วันนี้นะคะน้องมดก็จะแวะมาดูน้องแพะข้างบ้านค่ะ น้องแพะซนมากๆเลยนะคะ สงสัยจะหิวแล้วค่ะ เจ้าของกำลังไปหาอาหารมาให้น้องแพะอยู่นะคะระหว่างนี้นะคะ น้องมดก็เอาลูกตะขบมาให้น้องแพะได้กินค่ะน่ารักกันมากๆเลยนะคะ เมื่อเล่นกับน้องแพะเสร็จนะคะ ก็ต้องกลับไปให้อาหารน้องไก่ค่ะ น้องไก่บินกันออกมาเลยนะคะ แต่ละตัวคืออารมณ์ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาเติมอาหารให้น้องไก่กันนะคะ เมื่อกินอาหารเสร็จก็ต้องกินน้ำด้วยค่ะ แล้วก็จะมาตักแต่งกิ่งมะนาวกันค่ะ ว้าวในสวนนะคะ นกมาทำรังเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่ามีผลไม้เยอะนะคะสวนมะนาวในสวนนะคะ ดกมากๆเลยค่ะร่วงเต็มใต้ต้นเลยนะคะ น้องมดก็จะทำกันเก็บไปเลยนะคะ ส่วนน้องไก่นะคะ กินอาหารเสร็จก็จะเดินเล่นในสวนอย่างอารมณ์ดีเลยค่ะ และกิ่งมะนาวนะคะ น้องมดก็จะทำกันยกออกไปทิ้งด้านข้างเลยค่ะ ในสวนนะคะ น้องมดจะคอยดูแลอยู่ตลอดนะคะ ไม่ให้หญ้าขึ้นรกเลยค่ะหญ้าทุกอาทิตย์เลยนะคะ อยู่กับน้องไก่จนมืดเลยค่ะทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะสวนของเราก็น่าอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำนะคะ พี่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะ ใช้ครีมบำรุงอะไรคะตัวนี้เลยค่ะน้องมดทาประจำเลยนะคะน้ำจูค่ะ มารีวิวให้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าใช้จริงหมดไปเยอะมากๆแล้วค่ะ กลิ่นหอมนะคะ เป็นหัวเชื้อน้ำจูค่ะ น้องมดจะทาผสมกับกันแดดด้วยนะคะ